สวัสดีครับ pataya touring นะครับ วันนี้ ขอนำเสนอเรื่องการพิธีกรรม การสักอนิจจาหรือชักอนิจจาเพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้ล่วงลับไปนะครับ คือคุณพ่อร้อยตรีสำเนียงจันทุมา โดยมีคุณแม่แสวงจันทุมาเป็น ผู้นำพาผู้แทนลูกหลาน มาทำพิธีนะตอนเช้าก็มีการเลี้ยงพระนะครับ เลี้ยงพระเสร็จก็นิมนต์พระสี่รูปนะครับมา ชักอนิจจาหรือสักอนิจจาที่บริเวณบรรจุอัฐิของคุณพ่อ ซึ่งได้รับความเมตตาจากท่าน พระครูเกษมรัตโนบลเจ้าอาวาสวัดผาสุการาม เป็นประธานสงฆ์ในการประกอบพิธี พิธีชักอนิจจาหรือสักอนิจจานี้นะครับก็ เป็นพิธีกรรมที่ ถือปฏิบัติกันมาแต่โบราณ ซึ่งมีความเชื่อว่า เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับไป หากมีทุกข์ ก็จะได้พ้นทุกข์ หากมีสุขก็จะได้ มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปในสัมปรายภพ สำหรับการสักอนิจจาหรือชักอนิจจานี้นะครับบางพื้นที่ ก็ถือปฏิบัติทุกเดือน บางที่ก็ ถือปฏิบัติในวันครบรอบวันตาย บางปฏิบัติก็ถือวัน สำคัญทางศาสนา ในการ กระทำพิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออกพรรษาเข้าพรรษาขึ้นปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ได้ถือปฏิบัติกัน นะครับ บาง ท่าน ก็ถือ ความสะดวก ของแต่ละ กลุ่มครอบครัว นะในการถือปฏิบัติ ในโอกาสนี้ ก็ขอนัดหมาย น้องๆลูกๆหลานๆทุกท่านทุกคน ให้ได้ทราบว่าเราจะปฏิบัติ พิธีกรรม สักอนิจจาหรือชักอนิจจาให้กับคุณพ่อคุณปู่คุณตาของเรา ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของทุกๆปี นะครับถ้าหากใครสะดวกใครพร้อมก็ ขอเชิญร่วมกันนะครับ ไหว้มาลำลึกถึงคุณพ่อคุณตาคุณปู่ นะ
ขอให้ท่าน ได้มีความสุขในปลายภพ มีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ มีสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ผลอานิสงส์ต่างๆ ขอให้ตก มาถึงลูกและหลานทุกๆคน นะครับ ขอให้อยู่ดีมีสุขในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือคุณปู่คุณตาสำเนียง
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม
ที่ ในวันนี้นะครับ
รับชม pataya touring อย่าลืมกด ติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไป นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ